สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอรายงานเรื่อง นโยบายเศรษฐกิจของมหาอำนาจโลกในยุคโลกาภิวัตน์ค่ะ โลกาภิวัตน์ได้เปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างรวดเร็ว มหาอำนาจโลก เช่น สหรัฐอเมริกา เคยเป็นผู้นำการค้าเสรี แต่ตอนนี้หันมาเน้น America First อย่างชัดเจน พวกเขากำลังทุ่มเงินมหาศาลเพื่ออุดหนุนอุตสาหกรรมในประเทศ โดยเฉพาะเทคโนโลยีสำคัญ เช่น ชิป เพื่อรักษาความเป็นผู้นำและความมั่นคง จีนใช้โลกาภิวัตน์เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็เริ่มหันมาเน้นการพึ่งพาตนเองมากขึ้น พร้อมทั้งขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก ผ่านโครงการ Belt and Road Initiative ค่ะ สหภาพยุโรปมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจ การเมือง และความมั่นคงระดับสากล แต่ละประเทศมีนโยบายและกลยุทธ์ที่แตกต่างกัน เพื่อรักษาอิทธิพลและแข่งขันในระดับโลก
สหรัฐอเมริกา มหาอำนาจเทคโนโลยี นโยบายหลัก ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม สหรัฐใช้ความได้เปรียบจากเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม เป็นฐานหลักในการสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจเหนือประเทศอื่น ๆ แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นหรือยุโรปก็ต้องเผชิญข้อจำกัดด้านโครงสร้าง บทบาทโลก นอกจากอำนาจทางเศรษฐกิจและการทหารแล้ว สหรัฐยังใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านนวัตกรรมและประชาธิปไตย เพื่อรักษาความเป็นผู้นำ แต่ก็ต้องเผชิญกับแรงต้านจากโลกที่มองว่าสหรัฐใช้อำนาจเกินขอบเขต และไม่ต้องการการครอบงำเพียงฝ่ายเดียว
คือ จีน ซึ่งเติบโตอย่างก้าวกระโดดนับตั้งแต่การปฏิรูปเศรษฐกิจในปี 1978 ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจตลาดแบบสังคมนิยม นโยบายหลักโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ นโยบายที่สะท้อนขยายอิทธิพลจีนอย่างก้าวกระโดด คือ BRI ซึ่งเป็นทั้งเส้นทางบก เส้นทางทะเล BRI มุ่งเน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน และการเชื่อมโยงเศรษฐกิจในกว่า 65 ประเทศ เป้าหมายของโครงการนี้ไม่เพียงแต่สร้างผลประโยชน์เศรษฐกิจ แต่ยังเป็นการขยายอำนาจทางการเมืองและการทูตของประเทศจีนทั่วโลกอย่างเป็นระบบ
สหภาพยุโรป EU ที่แม้จะไม่มีอำนาจการทหารโดดเด่น แต่ก็มีบทบาทเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจยั่งยืน นโยบายหลัก นโยบายเรือธงของ EU ที่มีเป้าหมายคือการเป็นภูมิภาคที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 EU มุ่งเน้นการเพิ่มการลงทุนสีเขียว และการใช้พลังงานหมุนเวียน รวมถึงการปรับปรุงอุตสาหกรรมและการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน นอกจากนี้ EU ยังแสดงให้เห็นถึงการใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบบูรณาการ โดยการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เพื่อรับมือกับวิกฤต เช่น ในช่วงโควิด-19 เพื่อรักษาเสถียรภาพ
ยุคโลกาภิวัตน์เป็นทั้งโอกาสและทั้งความท้าทายที่บังคับให้ทุกประเทศต้องแข่งขันและร่วมมือกัน เพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ความมั่นคง และความยั่งยืน โลกของเรากำลังถูกขับเคลื่อนด้วยความแตกต่างทางกลยุทธ์ของมหาอำนาจเหล่านี้ ซึ่งนำไปสู่การแข่งขันและการสร้างสมดุลใหม่ในระบบโลกค่ะ ยุคโลกาภิวัตน์